เราพูดถึงเรื่องของพี่กิ๊กสุวจนีก่อน
อ่ะ พี่กิ๊ดอ่ะผู้หญิง
ครับ
ได้เห็นไหมครับไบร์ท
คนแรกที่กุมหัวใจเธอ
เห็น แล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เพิ่งเห็นจริงๆเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเลยเพิ่งเจอกับแม่แล้วก็
เออ
แม่ก็มาอวดให้ฟังแบบเนี่ยพี่กิ๊กลงรูปกับเราด้วยแล้ว
แม่เราเหรอไม่
แม่ผมเอง
แม่ตัวเอง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ ก็ เด็กมากครับจริงๆจำ ไม่ได้เลย
ว่าไปเจอกันที่ไหนอะไรยังไง
จริงเหรอ
ใช่ใช่จำอะไร
ใช่ไหม
เหตุการณ์จำไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย เลยไม่ได้เลยครับน่าจะ
แล้วถามไหมถามแม่ไหมว่ารูปนั้นถ่ายกันที่ไหนอะไรยังไง
แม่เล่าให้ฟังไหม
เหมือนเขาเล่าว่า เหมือนพี่กิ๊กมาถ่ายละครแถวบ้านแล้วก็คือบ้านผมจะเป็น feel แบบใครมาแถวบ้านก็จะอุ้มลูกอุ้มหลานไปถ่ายรูปกับดาราอะไรก็ใช่ใช่ใช่ก็คือเหมือนพี่กิ๊กก็น่าจะมาแล้วก็ไปขอเขาถ่ายรูป
อ๋อ
อ่าแต่เราได้เห็นภาพนั้นเป็นไงบ้างรู้สึกความรู้สึกที่แบบพี่กิ๊กแชร์ลงไปในโซเชียลอ่ะ
อ่า
ความรู้สึกคือ ทำไมจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ใช่คือ มันนานมากแต่ว่าเนี่ยยังพอดีเพิ่งเห็นไม่ใช้ไม่มีโอกาสได้ไปเม้นเลยแต่ว่าจะไปเม้นพี่กิ๊กอยู่
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
ส่วนตัวไบร์ทก็แบบว่าได้ติดตามผลงานของพี่กิ๊กมาก่อนไหม
โอ้ยเคยเห็นแบบ ที่เขาแบบ อะไรนะ
ปักเลยเหรอ
บาเฟ่ใช่เคยดูครับคือดูหลายเรื่องอยู่ครับ
เออ
แคปชั่นเป็นไงบ้างครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนกุมหัวใจเธอก่อนคนแรกเลย
กุมหัวใจคนแรก
เห็นอยู่เขาคุมตรงนี้อยู่เลยครับ
เออ แล้วกุมจริงไหมครับ
เถียงไม่ได้เถียงไม่ได้ครับเถียงไม่ได้
เออเขียนไม่ได้เลย
ก็คือเถียงไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนแรกเหรอครับหรือไง
เขารูปมันฟ้องครับ
เออ
หลักฐานมันคาอยู่ครับ
หลักฐานมันคาตาใช่ไหม
ใช่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะอยากไปเม้นขอบคุณเขาหรือว่าไปเม้น
ครับใช่ ได้เนี่ยเดี๋ยวว่าจะเป็นอยู่วันนี้งานยุ่งทั้งวันเลยเพิ่งเห็นเมื่อเช้า
แต่ว่าส่วนตัวเคยเจอกันก่อนหน้านี้แบบว่าอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะ
เออเออ
ยังไม่เคยเลยครับยังไม่มีโอกาสได้เจอเลย
ยังไม่เคยได้เจอแบบพี่กิ๊กตามงานหรือว่าอะไรเลยเหรอไป
ยังเลยครับน่าจะเจอครั้งแรกและครั้งเดียวก็คือ ในรูปนั่นแหละใช่
อ๋อแสดงว่าเราไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานหรืออะไรกันเลย
ยังไม่เคยเลยครับยังไม่มีโอกาสได้เจอพี่กิ๊กเลยใช่
แล้วคิดไปว่าเออพี่กิ๊กจะมีรูปนี้แล้วเก็บไว้แล้วอยู่เอามาโพสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดใช่เนี่ยถึงตกใจว่าแบบเฮ้ยถ่ายตอนไหนแล้ว ผมยังสงสัยว่าถ้าผมไปขอเขาถ่ายรูปแล้วพี่กิ๊กมีรูปได้ยังไงอะไรเงี้ย
เออใช่
เออ
ทำไมเขามีลูกเพราะว่าจริงๆแม่เราก็ต้องมีลูก
ใช่ไม่งงเหมือนกันแม่ไม่เคยโชว์ให้ดูด้วย
แสดงว่าพี่กิ๊กเขารู้ว่าอนาคตเราต้อง
ต้องดัง
หรือว่าบ้านผมลงแล้วเขาไปดูผมไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เออ
แต่ก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เป็นแฟนคลับพี่กิ๊กอยู่แล้วหรือเปล่า
คิดว่าแม่ชอบดูละครครับผมว่าแม่ต้องผ่านตาแม่อย่างแน่นอน
แต่พี่กิ๊กไลน์มากเลยนะ
ครับ น่าจะครับ
ถ้ามีโอกาสคงอาจจะได้แบบเนาะ
ได้ครับได้ครับอยากเจอครับ
แล้วพลายกัน
ล่าสุดเพิ่งประกาศออกไปว่าเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีใช่ปะ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ24 ธันวาครับผม Impact Arena ครับเป็นSide by Side Concert ครับผมเป็นคอนเสิร์ตคู่ไบร์ทวินครับ
นี่คือการ
กลับมา
กลับมาร่วมงานกันแบบยิ่งใหญ่
ทำไมครั้ง
จริงๆก็ทำงานด้วยกันตลอดครับไม่ใช้คำว่ากลับมาก็
เออ
ก็ไม่ถูกเท่า
ไม่ใช่
ไม่ถูกก็เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกดีกว่าใช่
ไหร่
มันเป็นความมีมันมีความพิเศษยังไงอะไร
โหพิเศษมากครับอันนี้คือเป็นคอนเสิร์ตที่ ต้องเรียกว่าไบร์ทวินใส่ความเป็นไบร์ทวินเข้าไปอย่างเต็ม steam มากๆคือเรามีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนเลยครับทั้งแบบ อยากจะทำธีมไหนอยากจะเล่นเพลงอะไรบ้างอยากจะ ทำอะไรกับแฟนๆบ้างอะไรเงี้ยก็คือเรียกว่าจัดเซอร์ไพรส์มาให้เต็มๆแน่นอนครับ
แสดงว่าไอเดียฟุ้งเต็มไปหมดเลยสิ
โอ้ยฟุ้งมากครับที่เรา เราอยากจะจัดคอนเสิร์ตคู่มานานมากแล้ว แต่ว่า ไอเดียมันก็มาเรื่อยๆ แต่งานมันไม่เกิดสักที แล้วพองานมันได้วันปุ๊บไอเดียที่เราแบบเหมือนฟุ้งไว้ก็เหมือนแบบเราจะมายัดลงใน
แล้วเราทั้งคู่มีเวลา
แสดงว่าเราก็จะได้เห็นไบร์ทเต้น
ไม่น่าครับ แต่ก็ไม่แน่
เพราะว่าตอนที่วินที่ผ่านมาวินเขาก็เต็มที่กับการเต้นมาก
ใช่
ครับอันนั้นเป็นเรื่องของวินเลยครับผม
แล้วเรื่องของเราอ่ะ
ของเราไป part อะไรครับที่เราคิดว่าเน้นในคอนเสิร์ตเรา
ครับ ผมว่าก็ spoil ได้เหรอ
ได้นิดนึง้
ได
แล้วพี่ถามว่าไบร์ทจะเต้นไหม
สำหรับเรา
เป็นการเรียกไงเพื่อให้คนมาดูมาซื้อบัตรไง
เป็นการเลือกแขก
ผมว่า ในค่ายของ part ของผม ในครั้งนี้ผมเข้าไปมีส่วนร่วมกับเรื่องดนตรีเยอะมากผมน่าจะเน้นไปที่แบบการ
อ๋อ
arrange เพลงหรือว่าเอาเพลงที่แบบอยากจะร้องมาร้องในแบบของผมอะไรเงี้ยน่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยครับ
ซึ่งตอนนี้เริ่มซ้อมกันแล้วใช่ไหมครับ
ทราบเริ่มซ้อมเลยครับ
ว้าว
ไปแล้วจะมีเพลงใหม่ออก
เริ่มซ้อม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มาด้วยไหม แล้วจะมีเพลงใหม่ออกมาจะไหมช่วงคอนเสิร์ต
ในช่วงนี้เหรอตอนนี้กำลังทำ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ผมพูดได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้แต่ว่ามันจะแทรกหน่อย
อ๋อโอเคก็ช่วงนี้กำลังซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยครับคิดว่าต้นปีขอโทษครับช่วงนี้กำลังซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยครับคิดว่าช่วงต้นปีน่าจะได้ฟังกันไม่น่าเกินเดือนมีนาครับ
ก็คือปล่อยในคอนเสิร์ตเราเลยปะ
เพลง
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นเพลงใหม่แล้วจะได้เพลงในคอนเสิร์ตก็เป็นเพลงเก่าๆเอามาอะไรใหม่อย่างนั้นเหรอไป
ยังครับ จริงๆเราเพลงเยอะมากครับมันจะมีทั้งเพลงที่ทุกคนคิดถึง
อ่า
เพลงที่เราอยากร้อง
อ่า
และผมก็เราก็จะมีเพลงที่ทุกคนอยากฟังด้วย
คือช่วง นี้
line up เพลงทั้งหมดในคอนเสิร์ตนี่ไบร์ทเป็นคนวางหมดเลย
โอ้ไม่ครับจริงๆเราก็คือมีผมมีวินช่วยกันคิดแล้วก็จริงๆก็มีทีมไม่ได้ทำเองทั้งหมดอยู่แล้วครับทุกอย่างต้องผ่านการประชุมผ่านการตัดสินใจร่วมกันกับทีมอยู่แล้วใช่ครับ
สนุกสนานกับการวางแผนแค่ไหน
สนุกมากครับคือเหมือนเราได้ <coughs> อย่างน้อยเวลาเราทำเวลาเราเข้าไป perform มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็ตกลงกันตั้งแต่แรกเลยครับมันก็แบบ
อืม
อยากใส่อยากเต็มอยากขึ้นไปเล่นใช่ครับ
คือช่วงนี้ไบร์ทกับวินก็คือทุ่มเทกับการซ้อมคอนเสิร์ตเลยโดยตรงหรือเปล่าครับ
โอ้ไม่ครับจริงๆเราเพิ่งเริ่มซ้อมครับเพิ่งเริ่มซ้อมแต่ว่าเราก็ยังมีงานหลายๆอย่างคืออย่าง
อ๋อ
ผมกับวินก็มีเตรียมที่จะถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ถ่ายหนังด้วยแล้วก็ยังมีทั้ง
อ๋อ
ตัวผมเองก็ทำเป็นพวก แอบซุ่มทำเพลงอยู่ด้วยแล้วก็มีงานเนี่ยงานพรีเซนเตอร์งานอะไรต่างๆก็ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่เหมือนเราค่อยๆ explore ในการซ้อมแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆใช่
แฟนแฟนต่างชาติฝากถามว่าเฮ้ยพอประกาศ Side by Side คอนเสิร์ตแล้วจะมีโอกาสต่างประเทศบ้างไหม
โอ้ยก็อยู่ที่การตอบรับของทุกๆคนแล้วแต่อยากไปครับอยากไปมากๆอยากไปมากๆครับ
เออ
แล้วเราตื่นเต้นไหมพอเราจะมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยใกล้เข้ามาแล้วก็แค่อีกเดือนเดียวเนาะประมาณเดือนกว่า
ครับ โอ้ ตอนนี้ผมตื่นเต้นกับ Big Mountain อยู่ครับ
ๆ
เพราะเดี๋ยวผมต้องไป Big Mountain
อ๋อคือมีคอนเสิร์ตก่อน
ขึ้นที่มาเทศก่อน
ใช่ผมขึ้น Big Mountain ก่อนใช่
เออ
แล้วจะเตรียมงานทันเหรอไบร์ทเวลามันค่อนข้างกระชั้นชิดเนี่ยแล้วเราก็ต้องมีงานหลายอย่าง
ครับเนี่ยผมก็รวบเพลงทั้งหมดไปซ้อมทีเดียวเลยหมายถึงว่าคือด้วยคือมันก็เป็น
โอ้
session ดนตรีเหมือนกันเลยครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมดนตรีอยู่ใช่ครับ
ครับ เห็นว่าเราก็มีก่อนหน้านี้มีอินปะอินก็ได้ฟังเพลงของพี่เล็กเรือง
โบกี้ไลออน
อ๋อ
น้ำตาก็มาเลยจ้า
มีคนถ่ายมา
เอออันนั้นเราอินเหรอครับหรือว่าเรา
ใช่ใช่ใช่คือผม ชอบเพลงนี้มากๆเลยผมรู้สึกว่าเขาแบบ
อืม
มันแต่งได้ดีมากมันแต่งมัน simple แต่แบบผมรู้สึกว่า ทุกคนที่ได้ฟังจะมี background หรือมีเรื่องราวของตัวเองที่ทำให้อินเข้าไปกับเพลงนั้นได้มันแบบ
อืม
คือไม่เคยฟังเขาร้องสดด้วยคือฟังเคยฟังแต่ใน YouTube แต่พอร้องสดมัน touch มากๆ
เออ มันเจ็บ
ใช่ครับก็คือ
มันทัดใจ
ใช่มัน touch ใจมากแล้วเรา
มันทัชอ่ะ
พอเราเพลงจบเพลงต่อไปเต้นเราก็เต้นต่อ
อ่าใช่
เออเปลี่ยนโหมดได้
เปลี่ยนหมดได้เปลี่ยนหมดได้คือเรา
เขามี
joy กับคอนเสิร์ตมากๆคือเขาอยากให้เศร้าเราก็เศร้ากับเขาเขาอยากให้เราสนุกก็สนุกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออตัวเขารู้ไหมว่าเราเป็นแบบชื่นชมในเพลงของเขามาก WK
คิดว่ารู้จริงๆมีคุยกันอยู่บ้างเคยเจอกันบ้างอยู่แล้วครับใช่เนี่ย
อ๋อเหรอ เราไม่บอกเหรอ
ไม่คือรู้จักกันแบบโหนานจริงๆเคยมาเจอกันที่งานที่เนี่ยครับตั้งแต่ประมาณ 2 ปีที่แล้วแล้วก็แบบแลก
อ่า เออ
contact กันไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ เขาเห็นคลิปร้องไห้เขาก็มีทักมาแบบ
เออ
ไม่ว่าไบร์ทจะเจออะไรอยู่
นี่คือเขาทักมา
ขอให้
คือเขาให้กำลังใจเราเฉย
โอ้โห
ใช่ขอให้ไบร์ทผ่านพ้นไปได้ผมว่าอ๋อไม่ครับผมเพลงพอครับผม
เลยเหรอ เออ
ใช่
เออเนาะ
โอเคนะ
โอ
ครับ
ค่ะ
เคนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
แต่ไปอินเสิร์ตหน่อยจ้ะ
ถ่ายรูป